Timeline Suthichai Yoon อาทิตย์นี้ พูดคุยกับอดีตทูตไทยประจำวอชิงตัน ถึงสถานการณ์การค้ามนุษย์ของไทย หลังสหรัฐลดอันดับไทยสู่สถานะต่ำสุด
เราก็รับข้อมูลมานะครับ
อืม
การตัดสินใจมีคณะกรรมการแห่งชาติ แต่ว่าเราก็ยังตอบโจทย์เขาไม่ได้หมด เพราะว่าเขาตั้งโจทย์ครอบคลุมมากเกินไปที่จะซึ่งทำได้ยากมากในทางปฏิบัติ
อืม ใช่ครับ กฎเกณฑ์ว่าคุณต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เราไม่พอใจทำไมเราต้องแคร์ครับ
ผมคิดว่า
ทำไมเราต้องแคร์ไอ้ TIP report นี้เรื่องค้ามนุษย์
บางครั้งนี่มันพิสูจน์ไม่ได้
ใช่
นะครับเขาก็เอาไปนะครับซึ่งอย่างเช่น report เรื่องโรฮิงญาเงี้ย
อืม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 
นะครับมันพิสูจน์ไม่ได้อะครับ
อืม
ปิดฉากซีรีส์เรื่องเล่าจากครูดุษฎี พ่อฉันชื่อปรีดีพนมยงค์กับความในใจที่ครูดุษฎีมีต่อรัฐบุรุษอาวุโสผู้เป็นบิดา Timeline Suthichai Yoon วันอาทิตย์นี้ 1 ทุ่มตรงทาง Nation TV ที่นี่ที่เดียว